นี่ครั้งนี้แอบถ่ายได้แล้ว ไข่ต้มกับไข่ตุ๋นขึ้นไปเล่นกันบนชั้นสอง เขาจะชอบขึ้นตอนไม่มีคนอยู่ นี่ป๋าซูมนะป๋าอยู่ไกลไหนไหนแม่แม่แม่ต้มออกมาแล้วต้มออกมาแล้ว ไข่ตุ๋นน่าจะอยู่ในบ้านสีเขียวอะโอ้ก็พอกลางคืนดึกๆนะกลางคืนดึกๆคนขึ้นนอนหมดแล้วนะบางทีแอบดูโอ้โหวิ่งเล่นกันสนุกสนานทำอะไรครับดูกันต่อไปครับเขาทำอะไรไข่ตุ๋นไม่ยอมออกจากบ้านนี่ถ้าป๋าเดินไปใกล้ๆเขาวิ่งลงเลยอ๋อแม่บีเขาเอาอาหารขึ้นไปชั้นสองเขาเลยขึ้นไปกินกันลงแล้วลงแล้วลงแล้วจะลงแล้วจะลงแล้วนั่นไงนั่นไงลงแล้ว <laughs> ลงนี้ยังกับสไลเดอร์ไปดูอาหารนี่ไงเห็นไหมแม่บีเอาอาหารเม็ดไปวางถ้าเขาอยากจะกินเขาต้องขึ้นมาชั้นสองอ้าวไข่ตุ๋นหายไปไหนอะไข่ต้มอ้าวดูไข่ต้มขึ้นบ้านเลยสงสัยงอนไข่ตุ๋นไม่ยอมออกมาจากบ้านนี่ไข่ตุ๋นอยู่ในนี้คอยดูนะอุ๊ยหนักหนัก
อาจ๊ะเอ๋ตัวอะไรเอ่ยจ๊ะเอ๋ตัวอะไรเนาะขึ้นมาเล่นกันเนี่ย
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาหาไข่ต้มแล้วไข่ตุ๋นไม่ลงยังไงยังไม่อยากลงอันนั้นจะลงไม่ลงลงแล้วลงแล้วลงแล้ว <laughs> ตลกจริงๆ
ลงมาหาไข่ต้มใช่ไหมตุ๋นไข่ต้มงอนไปแล้วนะนอนเปแล้วแหมก็จะแอบถ่ายได้
เล่นกันมีความสุขอ้าวทุกคนดูไข่ตุ๋นอยู่เปอันบนสุดต้มอยู่ข้างล่าง <laughs>
ตลกจริงๆหนูแกตบี้